สวัสดีครับผู้ชื่นชอบนาฬิกาทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมา DIY นะครับการทำขอบนาฬิกานะครับ ด้วยกระดาษทรายน้ำตรงนี้นะครับ กระดาษทรายน้ำ เบอร์ 400 ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทาด้วยสีทาขอบหนังนะครับ ซึ่งสายนาฬิกาก็เราก็ทำเองนะครับ แล้วก็ จะเห็นว่าขอบมันไม่ค่อยสวยนะครับ ตัวนี้เป็นสายหนังจระเข้นะครับ ทางขอบมันนะครับก็จะมีเป็นแบบไม่ค่อยเรียบนะครับ แล้วก็เป็นสีของหนังนะครับไม่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บขอบตรงนี้นะครับ ให้สวยงาม ให้มีความเรียบแล้วก็มีสี ทางขอบนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะทำกันยังไงนะครับ วิธีการนะครับผมก็จะใช้กระดาษทรายน้ำตรงนี้นะครับ ซึ่งซื้อมานะครับก็ จะเป็นกระดาษทรายน้ำเบอร์ 400 นะครับ ตัวนี้เบอร์ 400 นะครับ ยี่ห้อก็โกซันอะไรนี่นะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าตัวไหนจะใช้ดีนะครับ ก็จะมีความหยาบอยู่นิดนึงนะครับ เป็นกระดาษทรายน้ำเบอร์ 400 นะครับ แล้วก็มีเบอร์ 1,000 นะครับ เบอร์ 1,000 ก็จะละเอียดขึ้นมานะครับเบอร์ยิ่งเยอะยิ่งละเอียดมากนะครับ ก็เลยซื้ออีกละเอียดที่สุดเลยนะครับ เบอร์ 2,000 นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ 2,000 ซึ่งมีความละเอียดมากๆเลยนะครับ ก็จะใช้กระดาษทรายน้ำทั้ง 3 เบอร์นี้นะครับในการขัดนะครับ นี่ครับดูความ หยาบความละเอียดนะครับ เบอร์ยิ่งสูงยิ่งละเอียดนะครับ เบอร์ต่ำๆก็จะหยาบมากขึ้นนะครับ นี่ครับเบอร์ 400 จะมีความหยาบ ถ้าเบอร์ 2,000 นี่ดูละเอียดมากเลยนะครับ ขัดผิวได้เรียบเลยนะครับ สำหรับสีทาขอบนะครับก็ มี2แบบนะครับที่ผมซื้อมานะครับ อันนี้ก็เป็นสีทาขอบหนังนะครับ สีดำด้านๆนะครับ เป็นของไทยนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ อีก2ขวดนี้ก็จะเป็นสีทาขอบหนังนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจากต่างประเทศนะครับ เขียนว่า Made in Italy เลยนะครับ มี2ขวดนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็หาซื้อได้ ในไทยนะครับ ตาม Lazada ก็มีนะครับ เป็นสีทาขอบหนังนะครับของไทยเรานะครับ ก็ใช้ได้ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันนะครับแล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับ ก็ทาขอบหนัง ทุกแบบนะครับจะเป็นรองเท้ากระเป๋าอะไรต่างๆนะครับตรงนี้จากสมุทรสาครนะครับที่เขียนว่าสมุทรสาคร นะครับ แต่ว่าวันนี้จะลอง เป็นตัวอย่างก็คือจะใช้ตัวนี้นะครับเป็นสีทาขอบหนังจากนอกนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับก่อนอื่นเราก็จะต้องตัดกระดาษทรายก่อนนะครับและเพื่อให้ง่ายต่อการ ขัดนะครับเราก็จะหาอะไรมาเป็นแข็งๆนะครับมาเป็นแบบติดกับกระดาษทรายตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ เป็นโฟมนะครับเป็นโฟมที่หาได้ง่ายๆนะครับก็ตัดออกมาเป็น จะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่เราเลยนะครับก็ไปทากาวนะครับอาจจะเขียนไว้ด้วยว่าเอ้ยมันเป็นเบอร์อะไรนะครับจะได้หยิบไม่ผิดนะครับ อันนี้ผมก็ทากาวมาแล้วนะครับเดี๋ยว จะติดกับตัวกระดาษทรายเลยนะครับ ก็ใช้กาวอะไรก็ได้นะครับใช้กาวทาหนังเราก็ได้นะครับจะเป็นกาวลาเท็กซ์ก็ได้นะครับก็ เพื่อที่จะยึดติดแค่นั้นเองนะครับ ให้มันสะดวกในการขัดนะครับ เราก็นี่ครับติดลงไปนะครับ ติดแล้วเราก็ตัดออกแค่นั้นนะครับ ก็ตัดให้ตาม แบบที่เรา เอามาติดนะครับ ก็จะได้แล้วครับก็เขียนไว้ว่านี่เบอร์400นะครับ แล้วก็ติดอีกทีนะครับก็เบอร์ 1,000 เบอร์ 2,000 ตามลำดับนะครับติดแล้วก็ตัดออกครับ ก็จะได้ออกมานะครับ นี่ครับติดไปครับ ตัดออกเป็นชิ้นเล็กๆครับก็ จะได้ง่ายนะครับจะได้ง่ายต่อการขัดสายนาฬิกานะครับเพราะว่าสายนาฬิกาเราก็เล็กๆเองนะครับ การขัด นี่นะครับสายนาฬิกาจะเริ่มด้วยตัวนี้นะครับเป็น หนังจระเข้นะครับ การขัดผมก็เอาน้ำมาทานิดนึงนะครับใช้น้ำทาเพราะว่า มันจะได้ขัดง่ายนะครับขัดง่ายหนึ่งคือขัดง่ายสองก็คือ ไม่มีฝุ่นนะครับเดี๋ยวฝุ่นมันจะกระจายไปทั่วห้องเข้า ลมหายใจอีกไม่ดีนะครับก็ใช้น้ำ ทานิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นกระดาษทรายน้ำอยู่แล้วนะครับจริงๆก็สามารถ ใช้ได้นะครับถ้าอยากให้มันไม่แข็งเราบางคนเอาไปแช่น้ำก่อนก็ได้นะครับ ครับตรงนี้ผมก็ขัดเลยนะครับแต่ว่า ทาที่วัสดุตรงนั้นก็ ทาด้วยน้ำก่อนนะครับแล้วก็ค่อยขัดนะครับ ก็เริ่มจากเบอร์ 400 นะครับ ใช้เบอร์ 400 ขัดก่อนนะครับ นำก่อนนะครับเพื่อให้มันเศษที่เป็นขุยๆอะไรนี้ออกไปก่อนนะครับ สำคัญมากนะครับในการเตรียมพื้นผิวตรงนี้นะครับ ถ้าเราเตรียมดีๆนะครับเรียบๆนะครับ มันก็จะทำให้ product หรือผลิตภัณฑ์ของเรามันก็จะสวยงามนะครับเวลาทา แล้วก็อีกอย่างก็ไม่เปลืองสีทาขอบด้วยนะครับเพราะว่ามันเรียบมันก็จะใช้ปริมาณสี น้อยน้อยกว่า ถ้ามันไม่เรียบนะครับ เพราะฉะนั้นต้องขัดดีๆนะครับก็เริ่มจากเบอร์หยาบๆก่อนนะครับหยาบๆให้มัน ได้ผิวที่ สม่ำเสมอกันก่อนนะครับ ทำหยาบๆเสร็จแล้วเราค่อยไปเบอร์ที่มันละเอียดขึ้นมานะครับเบอร์ 1,000 เบอร์ 2,000 ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะรู้สึกเลยนะครับว่ามันก็ เรียบขึ้นนะครับ ยิ่งเวลาเราขัดนะครับเบอร์หยาบๆเบอร์ 400 กับเบอร์ 1,000 2,000 แล้วก็จะให้ความรู้สึกเลยนะครับว่ามันความรู้สึกว่า มันมีผิวที่หยาบกับผิวที่เรียบนี่ครับมัน จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันเลย นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีเวลาเพื่อนๆมีเวลาก็ขัดให้ดีๆนะครับขัดให้ดีนะครับ ทาน้ำไปด้วยขัดดีๆให้มันเรียบๆนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวลองเป็น อันนี้เป็นหนังวัวเงานะครับหนังวัวเงา นะครับ ก็จะลองดูนะครับว่าทำสองเส้นนี้ ให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างนะครับก็ขัด ดีๆครับขัดเริ่มจากเบอร์ 400 ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยตามด้วยเบอร์ 1,000 เบอร์ 2,000 นะครับ ครับทีนี้เราก็จะมาลองลงสีนะครับสีทาขอบหนังนะครับ เราจะเริ่มทาด้วยสีดำนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนังวัวเงาธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ เราก็มาลองลงนะครับวิธีการก็หาเหล็กแหลม อะไรก็ได้นะครับ มาทา คือการลงขอบ สายนาฬิกามันจะไม่เหมือนการทาสีนะครับการทาสีที่บอกทาให้มันมีสีแต่ตัวนี้คือมันจะต้องให้ สีทาขอบนี้มีความนูนขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องให้น้ำยามัน เขาเรียกว่าอะไรครับเยิ้มๆขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นขอบได้สวยงาม นะครับเพราะฉะนั้นในการเตรียมพื้นผิวนี่สำคัญมากๆนะครับ ถ้าเราเตรียมไม่ดีมันก็จะใช้น้ำยาเยอะนะครับที่จะทำให้เป็นขอบนูนๆขึ้นมา นะครับ อันนี้ผมก็ ดูผ่าน ตัวกล้องนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่ ได้ละเอียดมากนะครับถ้าเผื่อว่าเรา ตั้งใจทำไม่มีกล้องมาบังข้างหน้าก็อาจจะทำได้ดีขึ้นกว่านี้นะครับอันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า การทำ ขอบหนังสายนาฬิกานี้ทำประมาณไหนนะครับ ก็ทำเร็วๆนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับ แต่ถ้าทำจริงๆเพื่อนๆก็ต้อง แล้วแต่ความปราณีตสมาธินะครับความตั้งใจของเพื่อนๆนะครับ ถ้าทำนิ่งๆแล้วก็ทำนูนๆขึ้นมามันก็จะเกิดความสวยงามมากขึ้นนะครับ นี่ครับก็ ทาไปเรื่อยๆครับทาไปเรื่อยๆอันนี้ตัวเล็กๆก็ทาขอบมันจะได้สีเหมือนกันนะครับจะได้ เหมือนกันนะครับ ลองอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นสีน้ำตาลตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบด้านนะครับที่ผมสั่งมานะครับบางคนชอบแบบเงาเงาก็สั่งแบบเงาได้นะครับแต่ผมจะชอบแบบด้านๆนะครับ สายนาฬิกาผมก็ทำไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับมันก็เลยใหญ่ๆนะครับก็จะใช้น้ำยาค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องทาให้มันนูนๆขึ้นมาครับคือให้น้ำยามันเยิ้มๆขึ้นมาเป็นรอยนูนนะครับมันก็ จะสวยงามนะครับ ที่เราใช้เหล็กเพราะว่ามันให้น้ำยาเกาะแล้วก็ เอาน้ำยางมา หยดลงนะครับให้เป็นนูนๆนะครับเพื่อนๆครับ คือกล้องอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับจริงๆคือต้องให้น้ำยามันเยิ้มๆแล้วก็ออกเป็นนูนๆนะครับ แล้วตัวนี้ผมก็ไป ปรับเร่งความเร็วของตัวภาพด้วยนะครับก็จะเห็นเร็วๆนะครับ จริงๆคือต้องให้มัน น้ำยามันเยิ้มๆนูนๆขึ้นมานะครับจะได้สวยงามนะครับ จริงๆถ้าทำทีละข้างแล้วก็ไป ตากพัดลมให้มันแห้งๆก่อนแล้วก็มาทาอีกด้านก็จะดีนะครับจะได้ ไม่เยิ้มไม่ติดไปตรงส่วนอื่นนะครับ แต่ตรงนี้ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าทำ กันประมาณนี้นะ อะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำทั้งเส้นยาวเส้นสั้นนะครับก็ทำไปนะครับ ก็จะเห็นว่าก่อนทานี้มันก็จะเป็นสีขาวๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ไม่สวยนะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบดิบๆนะครับถ้าเป็น หนังวัวสีน้ำตาลอยากจะใส่แบบดิบๆก็ไม่ได้ ผิดอะไรนะครับแต่ถ้าเป็น หนังเรียบๆหรือว่าเราอยากจะให้มันดูเป็นทางการหน่อยก็ มาทาขอบนี้นะครับก็จะดูดีขึ้นนะครับ ต้องทาให้มันเยิ้มๆขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ จะได้สวยงามนะครับ ครับ หลังจากที่เราไป วางทิ้งไว้ให้มันแห้งนะครับเราก็ลองเอาผลงานมาดูนะครับ จะเห็นว่าอันนี้เปรียบเทียบกันนะครับตัวที่ทำกับตัวที่ไม่ทำ ก็จะมีความแตกต่างกัน ขึ้นกับความชอบของเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าเราต้องการจะเก็บขอบให้มันดู เรียบร้อยไหมหรือว่าเราอยากจะปล่อยแบบดิบๆนะครับ สีดำอย่างนี้ก็จะเห็นชัดนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ทำนะฮะอย่างตัวนี้นะฮะมัน เป็นสีขาวๆอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่เหมาะสำหรับนาฬิกาเรดวอทนาฬิกาเรียบทางการเท่าไหร่นะครับ ถ้า ไม่ทำขอบนะครับ ถ้าทำขอบแล้วมันก็จะดูเรียบขึ้นมาใส่กับนาฬิกาที่เป็นทางการก็จะดูดีกว่านะครับ ถ้าเป็นดิบๆไม่ทำขอบก็ใส่กับนาฬิกาสปอร์ตอะไรก็อาจจะดูดีได้นะครับ นี่นะครับก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าผมแนะนำก็3เบอร์เนี่ยนะครับถ้าสีก็ลองดูว่าเป็นสีไทยสีนอกนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ กระดาษทรายน้ำนะครับ ถ้าเป็นดิบๆอย่างนี้นะฮะเป็นหนังวัวก็อาจจะได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเรียบๆทำขอบแล้วมันก็ดูสวยงามขึ้นมานะฮะเทียบกับตัวที่ไม่ทำมันก็แตกต่างกันนะครับ ลองไปทำดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามครับขอบคุณครับ